BENZ C-CLASS สองห้าศูนย์ DISEL เข้าใหม่ หนึ่ง คันโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล รถปี สองพันสิบเอ็ด ป้ายแดงแพงมากสองล้านเจ็ดแสนบาท เป็นมือ สอง วันนี้ผมขายเพียง สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม daytime running light กระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้เบนซ์เซ็นเซอร์หน้า หก จุดพร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กของ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบห้า ของ Bridgestone พร้อมดิสเบรก สี่ ล้อ ไฟเบรก แอล อี ดี โคมเดิมจากโรงงาน เครื่องยนต์ดีเซล สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ชุดแต่งโครเมียมพร้อมเซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุด พวงมาลัย multifunction พร้อมแอร์แบ็กหนึ่งใบ คอนโซลเดิม ดีไซน์สวย แอร์ออโต้พร้อมหน้าจอดิจิตอลเกียร์ออโต้ขับสบายดูแลง่าย เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า memory เบาะมีมาให้ สอง จุด เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ฟังก์ชันจัดเต็ม เครื่องยนต์ดีเซลสุดยอดความประหยัดน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม ซุ้มโช้คเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมพร้อมแผ่นกันความร้อน ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเองครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต นะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่าง เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับ ถ้าใครชอบสนใจอยากได้รีบมาจัดนะครับ ย้ำเลยว่าเครื่องดีเซล สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า ห้า ไร่ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คัน